ซาร่า โฮเลอร์เปิดภาพครอบครัวเห็นหน้าลูกสาวชัดๆน้องเอร่าน่ารักมากเพิ่งจะนั่งแท่นคุณแม่ป้ายแดงไปบันหมาดไม่นานนี้เองครับสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีอย่างซาร่า โฮเลอร์ที่เพิ่งคลอดลูกสาวคนแรกไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ซึ่งคุณแม่ก็กำลังวุ่นวายกับการเลี้ยงลูกและการกลับมาทำงานแล้วด้วยโดยล่าสุดนั้นซาร่าก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวแบบสุดอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกลงในอินสตาแกรมโดยโมเมนต์น่ารักน่ารักที่คราวนี้ครับได้เห็นหน้าน้องแอร่าแบบชัดๆเต็มๆเรียกว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆลูกสาวตัวน้อยน่ารักผมหยิกจิ้มลิ้มเหมือนตุ๊กตามากๆงานนี้ทำเอาแฟนๆกดไลค์กันให้แบบรัวๆแถมยังอดคอมเมนต์กันไม่ได้จริงๆอย่างเช่นว่าน่า love เชื่อว่าต้องน่ารักเหมือนซาร่าแน่เลยน่ารักเห็นหน้าชัดๆแล้วเย่น่ารักจังเลยค่ะ She is adorable น่ารักจังเลยน้องน่ารักมากๆเลยค่ะหน้าเหมือนตุ๊กตาเลยเจ้าหนูแอร่าน่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะเรียกว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นั้นเข้ามาชื่นชมเอ็นดูน้องแอร่ากันอย่างมากมายจ้า มาต่อกันที่ครอบครัวนี้กันบ้างน่ารักทุกช็อตบุ๋มปนัดดาอยากมีภาพครอบครัวติดฝาผนังบ้านถามชอบรูปไหนที่สุด กำลังหลงลูกชายหนักมากๆครับสำหรับพิธีกรคุณแม่ลูกอ่อนอย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีที่ก่อนหน้านี้มักจะโพสต์ภาพการทำงานและการช่วยเหลือสังคมซะเป็นส่วนใหญ่ แต่หลังจากคุณแม่บุ๋มนั้นมีลูกชายตัวน้อยอย่างน้องอเล็กมาเติมเต็มชีวิตครอบครัวแล้วทำให้ตอนนี้ในอินสตาแกรมของเจ้าตัวนั้นมีแต่รูปน่ารักน่ารักของลูกชายตัวน้อยรวมถึงโมเมนต์การเลี้ยงลูกของคุณพ่อกล้ามใหญ่อย่างหนุ่มก๊อต อธิปก็มีให้เห็นมากขึ้นด้วยล่าสุดนั้นบุ๋มปนัดดาได้โพสต์เซตภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าอยากขยายติดบ้านสักรูปหนึ่งชอบรูปไหนกันมากที่สุดคะ หนึ่งถึงหก งานนี้เพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆต่างเข้ามาช่วยเลือกรูปกันยกใหญ่ทั้งยังชื่นชมความน่ารักของครอบครัวแม่บุ๋มอย่างมากมายอาทิบอกว่ารูปที่สี่ค่ะดูมีสตอรี่ค่ะติดทุกรูปจ้าชอบรูปที่สี่ค่ะชอบทุกรูปค่ะแววตาน้องถอดแบบความหล่อได้พ่อเต็มๆเอ็นดูน้องชอบทุกรูปภาพค่ะแต่ภาพสองดูอบอุ่นมากค่ะดีทุกรูปเลือกไม่ถูกเลย งานนี้ครับสาวบุ๋มปนัดดานั้นได้โยนหินถามทางแล้วแล้วคุณผู้ชมผู้ฟังล่ะครับชอบรูปไหนเป็นพิเศษอย่าลืมเม้นต์มาบอกกันบ้างนะจ๊ะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งครอบครัวนี้เจมส์ครูก้อยโชว์เลขหางประทัดไหว้ไอ้ไข่จัดของถวายชุดใหญ่ เพราะมีโอกาสได้เดินทางไปไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชคู่สามีภรรยาคนดังคู่นี้ครับอย่างหนุ่มเจมส์เรืองศักดิ์และครูก้อยณัชชาก็เลยไม่พลาดที่จะนำเอาภาพบรรยากาศมาฝากแฟนๆกันผ่านอินสตาแกรมของเจ้าตัวพร้อมกับระบุแคปชั่นครับว่ามาหาไอ้ไข่ตามนัดประทัดสองล้านนัดไข่ สองพัน ฟองไก่หนึ่งคู่ ซึ่งงานนี้นอกจากจะมีแฟนๆเข้ามาร่วมกดไลค์รวมถึงคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์กันอย่างล้นหลามแล้วอีกหนึ่งจุดที่โฟกัสที่ใครหลายคนนั้นละสายตากันแทบไม่ได้นั่นก็คือเลขหางประทัดที่ครูก้อยจิบขึ้นมาถ่ายรูปเองอย่างสามห้าสองและเจ็ดสี่ซึ่งเลขที่ออกงวดนี้นั้นครับไปตรงกับสามตัวท้ายก็คือห้าสองสามโอ้โหงานนี้ครับเรียกว่าให้โชคกับแฟนๆจริงๆถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดปังจากเจมส์และครูก้อย ที่ทำเอาบรรยากาศวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้คึกคักน่าดูเลยทีเดียวอ่าใครได้โชคจากหนุ่มเจมส์และครูก้อยคอมเมนต์ใต้โพสต์กันด้วยเด้อ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถกดเข้ามาติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ